สวัสดีค่ะ น้องปริมค่ะ วันนี้น้องปริมจะมาส่งการบ้านพี่แม็คจาก Live สดครั้งที่ 2 ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะว่าเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ โจทย์เขาบอกว่าถ้า 3 ยกกำลัง x เท่ากับ4ส่วน5และ 3 ยกกำลัง y เท่ากับ5ส่วน6แล้วก็ 3 ยกกำลัง z เท่ากับ3ส่วน5เขาถามว่าแล้ว x บวก 2y บวก z เท่ากับเท่าไหร่ ก่อนอื่นเราก็มาเขียนสิ่งที่โจทย์ให้มาก่อนเลยนะคะ ก็คือ 3 ยกกำลัง x เท่ากับ4ส่วน5 3 ยกกำลัง y เท่ากับ5ส่วน6แล้วก็ 3 ยกกำลัง z เท่ากับ3ส่วน5เขาถามว่า x บวก 2y บวก z มีค่าเท่าไหร่ เรามี x แล้ว และเราก็มี z แล้วด้วย แต่เรายังไม่มีค่าของ 2y เลย ถ้าเราต้องการค่าของ 2y ให้เรายกกำลังจับเลขยกกำลังสองตลอดทั้งสมการนะคะในทางคณิตศาสตร์เราสามารถจับ y กับ 2 มาคูณกันได้ เราก็จะได้เป็น y คูณ 2 ก็จะได้เป็น 2y ก็คือ 3 ยกกำลัง 2y ก็จะเท่ากับ ตรงนี้ให้เราแจกกระจายเข้าไปเลย ก็คือ 25 ส่วน 36จากนั้นตอนนี้เราก็จะมีทั้งหมด 3 สมการแล้ว สมการที่ 1 สมการที่ 2 แล้วก็สมการที่ 3 หลังจากนั้นให้เราจับสมการที่ 1 คูณ 2 คูณ 3 เราก็คูณทางด้านซ้ายก่อนก็คือ 3 ยกกำลัง x คูณกับ 3 ยกกำลัง 2y คูณกับ 3 ยกกำลัง z ก็จะเท่ากับ 4ส่วน5 คูณกับ 25 ส่วน 36 คูณกับ 3 ส่วน 5 ข้างนี้ถ้าข้างซ้ายนะคะ ถ้าฐานเหมือนกันคูณกัน เราก็สามารถจับเลขชี้กำลังมาบวกกันได้ ก็จะได้เป็น 3 ยกกำลัง x บวก 2y แล้วก็บวก z จะเท่ากับ ด้านนี้เราสามารถตัดทอนกันได้เลยนะคะ 5 ก็ตัดเหลือ 1 25 ก็ตัดเหลือ 5 4 ก็ตัดเหลือ 1 36 ก็ตัดเหลือ 9 3 ก็ตัดเหลือ 1 9 ก็ตัดเหลือ 3 5 ก็ตัดเหลือ 1 5 ก็ตัดเหลือ 1 เราก็สามารถจับมาคูณกันข้างบนก็คือ1คูณ1คูณ1ได้เป็น 1 ข้างล่างก็คือ1คูณ3คูณ1ก็จะได้เป็น 3 จากนั้น1ส่วน3ก็จะมีค่าเท่ากับ1ส่วน3กำลัง 1 จากสูตรที่เป็น a ยกกำลังลบ n เราสามารถแปลงให้เป็น1ส่วน a ยกกำลัง n ในที่นี้เราสามารถแปลง1ส่วน3ยกกำลัง 1ให้เป็น3ยกกำลังลบ1ได้เหมือนกัน เราก็จะได้เป็น3ยกกำลัง x บวก 2y บวก z จะเท่ากับ3ยกกำลังลบ1ในทางคณิตศาสตร์เมื่อฐานเหมือนกัน เราสามารถตัดออกได้เลย ตัดทิ้งได้เลย เราก็จะเหลือ เพราะฉะนั้น x บวก 2y บวก z จะเท่ากับลบ1นั่นเอง เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบลบ1นะคะขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย